ทุกวันนี้เราเจออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลายังติดค้างปล่อยวางมันคืออะไร อารมณ์มันมาจากไหน ทุกอย่างเราจะรู้ในนี้หมด โดยเป็นรูปธรรม สวัสดีครับ ชื่อคริสนะครับวสันต์คริสพีเตอร์สันครับ ปัจจุบันเป็นครูสอนพัฒนาบุคลิกภาพครับที่ Premium ครู Academy ครับ จริงๆ เป็นคนชอบคิดวนครับ คิดวนคิดวิตกกับเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ค่อยเด็ดขาด เรายังคงได้อะไรจาก situation นั้นอยู่ แม้จะเป็นเรื่องไม่ดีก็ตาม เราเห็นนะ แต่เรามันไม่ขาดและไม่รู้จะจัดการกับตรงนี้ยังไง มันเลยวน โอ้วันนี้ได้เยอะเลยครับ ทั้งเรื่องของการ ดูอารมณ์ตัวเองนะครับ เห็นความรู้สึกของตัวเอง การจัดการความรู้สึกของตัวเอง อารมณ์ของตัวเอง และที่สำคัญเลยคือการลำดับการจัดการที่สำคัญ จากสมัยก่อนที่เราเคยรู้ว่าปรับประมาณไหน ซึ่งส่วนใหญ่มันเป็น outer นะครับ หรือการเบนบางอย่าง แต่ตอนนี้เรารู้จัดการหรือกระดุมเม็ดแรกนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยเห็นเลยว่ากระดุมเม็ดแรกต้องจัดการยังไง มันชัดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เวลาเราสอนเราจะมีนักเรียนที่เป็นสจวตกับแอร์อยู่แล้ว เรา assign ให้เขาทำงานบางอย่าง แต่ปรากฏว่าพอเขาจะมาทำปุ๊บเขาเดาในตัวเอง เราเลยต้องทำให้เขาก้าวข้าม ตรงนี้สามารถช่วยได้นะให้เขาเห็นอารมณ์ตัวเอง พอเห็นอารมณ์ตัวเองปุ๊บมันถึงจะ รู้แล้วก็ถึงจะจัดการได้นะใช้เป็น step ลำดับ สิ่งที่แตกต่างมากๆสำหรับปีนี้ก็คือเรื่องของการนำเอาธรรมะนะครับ โดยพระอาจารย์ต้นเนี่ยนำมาปรับแล้ว adapt เป็นหลักสูตรของครูเงาะ โดยเฉพาะหลักสูตรนี้เองเนี่ยนำเอาหลักของสัจศาสตร์เนี่ยเข้ามา adapt ในเรื่องของการจัดวางอารมณ์ สมัยก่อนมันยังเป็นการเบนหรือการเบี่ยงประเด็นนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเรามาเรียนรู้เรื่องของสัจศาสตร์ เราเลยรู้ถึงกระดุมเม็ดแรกคือการเห็นถูกก่อน แล้วถึงจะมาทักอารมณ์ แล้วเราถึงจะมาเป็นการเบนประเด็นหรือไปขยับร่างกายไปเปลี่ยนความหมายอย่างเงี้ยครับ คือทุกคนที่มาที่เนี่ยครับเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงพลังที่ดีเป็นมวลรวม โดยเฉพาะครูน้ำฝนที่ลีดนะเป็นครูที่สามารถทำให้พลังมวลรวมเนี่ยไปพร้อมกับครูตลอดทั้งคลาสได้ 6 ชั่วโมงเต็มๆนี่ถือว่าไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการปักหมุดความรู้สึกอันเนี้ยครูน้ำฝนสามารถทำได้ดีสุดยอดมากเลยครับ บอกเลยว่าทุกวันนี้เราเจออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาใครที่ต้องอยู่กับเรื่องพวกนี้อยู่ โดยเฉพาะเรื่องการรู้อารมณ์ตัวเอง และการจัดการต่อหลังจากรู้ว่าคือยังไง ยังรู้สึกว่ามีอารมณ์ที่ยังติดค้างปล่อยวางมันคืออะไร อารมณ์มันมาจากไหน ทุกอย่างเราจะรู้ในนี้หมด โดยเป็นรูปธรรมนะครับ เพราะอารมณ์เป็นนามธรรมที่มันไม่เห็นชัด นะแต่พอมันจัดการถูกมาในชีตรวมไปถึง exercise นะจะมี emotional exercise อยู่ในนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่า น่าสนใจมาก ๆ เป็นคลาสที่ recommend อีกหนึ่งคลาสเลยครับ